ใช่คือเขา target หรือเขามุ่งเป้าไปที่ได้เนี่ย โรคอีวาลี่ใครเคยได้ยินโรคอีวาลี่ไหมคะเมื่อวานเกิดจากบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไร แล้วจะมีคลิปอันหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีการเผยแพร่มากเท่าไหร่เพื่อเก็บภาษีเสียแสดงว่าภาษีเนี่ยออกจะเป็นหมื่นล้านก็ได้จากบุหรี่ไฟฟ้า แต่ออกมานอนอยู่บนเตียงนะคะ นอนอยู่บนเตียงแล้วพูดถึงเรื่องอันตรายที่เขาได้พอร์ตอ่อนอายุน้อยที่สุดเท่าที่เจอตอนนี้เป็นประเด็นเรื่องของการปกป้องเด็กและเยาวชนโดยตรงนะคะ ถ้าเราไม่ได้เอาประเด็นเรื่องการปกป้องตัวเราที่ ภาษีสำคัญนะคะ ถูกกฎหมาย
เด็กและเยาวชนและสังคมไทยให้ปลอดพ้นใจเกี่ยวกับอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า และร่วมกันป้องกันเยาวชนจากคนเหนือไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าในวันนี้ โดยมูลนิธิ
ละเว้นจากสิ่งเสพติดทุกชนิด บุหรี่ถือเป็นสิ่ง
ตลอดจนถึงผลจากการแลกเปลี่ยนเมื่อวานนี้จะได้ร่วมกัน
ร้ายเป็นภัยที่ทำลายมนุษย์ได้อย่างโหดเหี้ยม ผู้สร้างสรรค์ผลงานการแสดง
อันดี สาธุชนไทยนั้นควรมี รณรงค์ ร่วมทำดี เลิกบุหรี่ อันตรายแล้ว คุณธรรม
และในลำดับต่อไปนะคะ ถึงช่วงเวลาที่เราจะได้ร่วมกันประกาศ
คุณหมอสวนีไม่ได้เจออยู่นี่สวัสดีครับนะฮะ รองสสจนะครับ
อันดับภาคที่สองก็คือ อีสาน
จัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่จังหวัดเชียงใหม่
ภาคีสาธกกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่แพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านรองผู้บัญชาการกรมทวีพันธ์ ตัวแทนเยาวชน Gen Z Gen Strong เลือกไม่สูบภาคเหนือ ตัวแทนชาวภาคเหนือ โดยขอให้ทุกท่านได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์ก็ถือว่าเป็นการ สร้างเครือข่ายประชาชนภาคเหนือทุกคน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ให้ปลอดพ้น และสถานศึกษาทุกระดับ เพื่อป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้า พันยาสูบทุกชนิด
สูบบุหรี่ค่ะ ซึ่งในการลงนามประกาศเจตนารมณ์นั้นลงนามพร้อมๆกันช่างภาพเตรียมพร้อมนะคะ 5 4 3 2 1 ลงนามค่ะ คนเหนือไม่เอาบุหรี่ไฟ ค่ะลำดับต่อไปค่ะชุดที่สองค่ะ และทั้งสี่ท่าน